อ่ะหัว
โอ้โห
โอ้ย
ข่าว
ข่าว
ทำไมรู้สึก
แรกเนี่ยผีคาบ้านนะ
ทีม
ทับถมกันมากเลยอ่ะ
งานเราเขียน ในบอร์ดเนี่ยมันเขียนคำว่าผีคาบ้านตัวเบ้อเริ่มเลย
เออ คาบ้านคาบ้านอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วโยนให้พี่เป็นคนพูดด้วยนะ
อืม
อ่าฮะตามสบายฮะ
ใช่ รู้สึกเหมือนวันนี้ข่าวมันจะสลับกันนะ
พี่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลยในการพูดเรื่องนี้
โอ้โห
<laughs> ตามสบายครับตามสบาย
แต่ว่าอย่างเมื่อวานเรามีคุยกันพี่ต่อแล้วก็พี่ชี่
อืม
ค่ะว่า
พี่ก็ค่อนข้างมั่นใจลึกๆว่าแมนยูไนเต็ดจะแพ้นะใช่ไหมเมื่อวานพี่ก็
เออ
อืม
บอกว่า พี่ว่าไม่น่า
ดูจากทรงดูจากฟอร์มแล้วมันยังไม่น่า
ความมั่นใจมันไม่มีอ่ะ
เออเอออันนี้จริงอันนี้จริงคือ
คุกกิ๊กในเกมเนี้ย
คือผมมองว่านิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะไม่ full เท่าไหร่ และเขาก็จัดตัว
อืม
ค่ะ
แบบไม่ full จริงๆด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เขาจะต้องเจออาร์เซนอลและ
อืม อืม
อืม
กลางสัปดาห์หน้าเขาจะต้องไปเยือนดอร์ทมุนด์ด้วยไง
อ่
อืม
มันเป็นสองเกมที่พวกเขานั้น
า
ต้องเจอศึกหนัก
เหมือนต้อง
ดัง
เตรียมตัวเก็บขุมพละกำลังเขาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่นะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้สำรองนิวคาสเซิลก็ซัดแมนยูหงายคาบ้านเลยฮะเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
นะ
อืม
ก็พี่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ หลายๆที่มันจะเจอลักษณะแบบนี้ก็คือช่วงที่แย่เนี่ย
ค่ะ อ่า
มันคล้ายๆกับ
ช่วงดาวดิ่งอ่ะ
หัวมันปักลงอ่ะ
อืม
การที่จะเชิดขึ้นกระทันหันเนี่ยมันยากแล้วเกมเนี้ยเจอนิวคาสเซิลมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ถึงกับง่าย
อืม ครับ
คือถ้าเจอทีมระดับลีกวันลีกทูอาจจะโอเคอาจจะได้เพราะว่าคุณภาพของเขาก็ไม่เท่ากันนิวคาสเซิลอาจจะเป็นชุด2แต่ว่า
ค่ะ อืม
เขาก็มีคุณภาพในระดับพรีเมียร์ลีกแล้วชุด 2ของนิวคาสเซิลเนี่ย
ใช่
นักเตะของเขาก็ เขาเรียกว่าขุมกำลังของนิวคาสเซิลตอนนี้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
อืม
ชุด2มันมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกับชุดแรก
ชุดหนึ่ง
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพลาดให้เขาคุณโดนลงโทษอย่างเนี้ยมิเกล
อ่า
เมลอนลงสนามมาเนี่ยเขาลงเป็นตัวสำรองนะ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะ เขาน่าจะลงเล่นในครึ่งหลังนะแต่ว่าบังเอิญว่าผู้เล่นของนิวคาสเซิลเจ็บซะก่อน
ใช่ไปเจ็บเดี๋ยวกันนะ
เป็นแมตต์ทาร์เก็ตใช่ไหม
ใช่แมททาร์เก็ตเจ็บ
เออเจ็บซะก่อนดังนั้นเนี่ยอามิรอนลงเร็วเลยพอลงเร็วกลายเป็นว่า ทำให้ขุมกำลังของนิวคาสเซิลน่ะแกร่งขึ้นเพราะอามิรอนเขาเป็นตัวหลักของนิวคาสเซิลอยู่แล้วนะครับแล้ว
อ่า ใช่
อืม
ก็ยิงให้ทีมนะขึ้นนำไปก่อนจริงๆอ่ะ
ใช่
ช็อตที่ นิวคาสเซิลขึ้นนำแมนยูเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่แมนยูเล่นเกมรุกด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่โดนโต้
นะแต่ไปเสียบอลง่ายมากนะการนาโชนะฮะ
อืม
ใช่
อ๋อ
แล้วก็โดนนี่แหละลิฟายเมนโต ลิฟายเมนโตนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะเผอิญเขาไปตำแหน่งมัน
ค่ะ
ทับกับคลีแลนทิปเปีย
อืม
เนี่ยเขาเป็นแบ็คขวาแบบตัวหลักอยู่แล้วแต่ลิฟายเมนโตเนี่ยเป็นเด็กเชลซีแล้วก็ผลงานดีแล้วฤดูกาลนี้คือนิวคาสเซิลดึงตัวมาแล้วก็เขาอนาคตไกลคนเนี้ย
ครับ
แล้วลิฟายเมนโตเป็นคนพาบอลทะลุทะลุทะลุขึ้นมาหลบมาได้จนเปิดให้มิเกลเมลอนเข้าไปยิง
อืม อืม โอ้
ก็จริงๆเนี่ยในภาพรวมเนี่ย แมนยูไนเต็ด ก็ไม่น่าชนะเลยอ่ะในภาพรวมก็คือเล่นไม่ดี
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็มันมีความสับสนมันมีความไม่มั่นใจอ่ะมัน
อืมใช่คือไม่ดูไม่มีกำลังใจในการเล่นน่ะดูแบบว่า
โอ้
หน้าตาความห่อเหี่ยวมัน
มัน
ฉายชัดมากเลยนะ
แล้วเนี่ยบอลแบบ
คือ
ดูดิ
เขาบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่านักเตะก็ไม่เอาโค้ชนะ
ใช่
ใช
ต่อว่าไงเนี่ย
คือมัน
่
ต่อว่า
เหมือนกับ คุณเล่นได้แค่นี้เนี่ยมันเหมือนไม่มีใจที่จะสู้เพื่อโค้ชละ
อืม
นะครับมันเหมือนกับประมาณว่าเล่นให้จบไปวันๆเล่นให้จบไปทีละแมตช์อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
มันไม่ได้สู้เพื่อต้องการที่จะ save ให้โค้ชอยู่ต่อเลย
ใช่ไหมคะโอ
เออ้นะฮะ
เทนฮากก็น่า
ก็
คือเล่นสังคาตายอะพูดง่ายๆนะ
เครียดเลยอ่ะ อืม
นักบอลแมนยูแต่ละตำแหน่ง
สรุปก็คือ
ไม่มีความกระหาย
ไม่มีใครทำเพื่อสโมสรเลยถ้าบอกแบบนี้เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเอาแต่ความต้องการตัวเองเป็นหลักว่ากูไม่อยากเล่นให้โค้ชละโค้ชคนนี้มันเคี่ยว
มันเฮี้ยบเกินไปหรือเปล่ามัน
มัน ไม่ชอบ
ลงโทษเกินไปไหม
อืม
หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่โค้ชเขาเข้ามาเพื่อทำให้สโมสรเพื่อให้ฟุตบอลของสโมสรมันกลับมาเป็นสโมสรอีกครั้งหนึ่งนะกลับมาเป็นแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งเขาก็ต้องมีวิธีการของเขาถ้าคุณไม่เคารพวิธีการของเขา
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ให้เป็นอย่างนี้เหรอก็คือตกลงคุณใหญ่กว่าสโมสรหรือเปล่าหรือยังไง
อืม
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยลุ่มๆดอนๆอยู่อย่างเงี้ยโอ้
แต่โอเควิธีการของเทนฮากเนี่ยเขาก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันว่าบางทีมันก็แข็งเกินไป
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้เด็ในมุมพี่อะพี่ว่า
เขาดุไง
เขามีความตั้งใจที่ชัดเจนมากเลยที่จะทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยกลับไปเป็นแมนยูไนเต็ดอย่างที่ควรจะเป็นน่ะในการ
อืม
อืม
สื่อสารของเขาหลายๆอย่างนะ
ครับ
อืม
แต่ก็นั่นแหละมันก็
แต่ผลงานในสนาม
มันก็
พูดยาก
มันไม่ใช่ไงพี่
ใช่มันก็อยู่ที่การคุมคนด้วยอ่ะแล้วเหมือนคนก็ว่าเขาคุมเด็กไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ก็ต้องอ่ะถ้าเกิดว่าปลดเทนฮากถ้าเกิดว่าคุณต้องการโค้ชแบบไหนโค้ชที่ทำให้นักเตะพอใจ
อืม
อืม
เออ
ถูกไหมนักเตะถึงจะเล่นให้คุณว่า คุณทำแล้วนักเตะพอใจ
อืม
ถามว่าแล้วอย่างนี้
ถ้าเกิดมันเป็นในรูปการนี้อะนะว่านักเตะไม่เอาโค้ชคือเล่นเกมด้วยการแบบว่าฉันไม่อยากจะเอาเธอแล้วเพราะฉะนั้นทำให้มันแพ้เนี่ยเท่ากับนักเตะก็ใหญ่กว่าโค้ชไง
เออ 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 นั่นแหละดิเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจากการตั้งข้อสังเกตที่ว่านักเตะเล่นไม่เอาโค้ชแต่ในความเป็นจริงนักเตะอาจจะเล่นเพื่อโค้ชเต็มที่ก็ได้แต่มันได้
ใช่ อืม
อืม
แค่นี้แต่ว่า
ใช่นะครับ
มัน คุณภาพนักเตะแต่ละคนมันไม่ควรได้แค่นี้
มันน่าจะได้ดีกว่านี้อ่ะ
ถูกไหมเออ
มัน
อืม
ใช่นะฮะอย่างเมื่อคืนนิวคาสเซิลเขาก็สำรองแล้วก็แมตช์ก่อนหน้านี้ที่เจอกับทีมที่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยกว่าจะชนะก็สูสี
หมายถึงแมนยูไนเต็ดใช่ไหมอืม
นะฮะ ใช่นะฮะหมายถึงแมนยูนะฮะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยหลังจบเกมเนี่ยนะฮะพอลเมอร์สันนะครับอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษแล้วก็อดีตนักเตะของอาร์เซนอลนะเขาก็ออกมาพูดคล้ายกันก็คือว่า
อืม อืม
เหมือนในห้องแต่งตัวเริ่มมีปัญหาแล้วถ้าออกมาทรงนี้
อืม อืม
อืม
นะฮะเหมือนเริ่มไม่มีความสามัคคีไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันละ
อืมอืม
นะฮะคือถ้าหากว่ามันเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะมันอันตรายนะฮะ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
เพราะดูแล้วเนี่ยโอกาสที่เทนฮากจะไม่ได้ไปต่อมันก็มีสูง
อืม
และโอกาสที่แมนยูจะมีผลงานแบบนี้เรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเนี่ยนะมันก็จะมีสูงเช่นเดียวกัน
อืม
อืม
นะครับตราบใดก็ตามที่ห้องแต่งตัวเนี่ยยังมีปัญหาแบบนี้อยู่
อืม เนาะ
มัน
อืม
ก็จะไม่จบหรอกยกเว้นว่าคุณจะได้โค้ชที่มหัศจรรย์จริงๆแต่ก็อย่างที่บอกโค้ชที่มหัศจรรย์เนี่ย มันต้องไปด้วยกันกับ นโยบายของทีมด้วยนะเพราะว่าคุณมันโค้ชคนเดียวมันทำอะไร
อืมมันมีหลายองค์ประกอบ
มันเสกอะไรไม่ได้หรอก
ใช
ครั่บ
แต่ว่าอย่างที่เมื่อวานก็มีคุยกับต่อกับพิชชี่เนี่ยในเรื่องแนวทางของการทำทีมเนี่ยโค้ชเนี่ยมันต้องได้รับการสนับสนุนหรือว่าเป็นในแนวทางเดียวกันกับบอร์ดบริหารด้วย
อืมความคิดเห็นตรงกัน
อย่างยกตัวอย่างลิเวอร์พูลใช่ยกตัวอย่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแนวทางเขาคนละทางเลยนะ
อืม
อืม
แต่เขาก็ยึดมีแนวทางของตัวเองที่มันชัดเจนตั้งแต่ policy ของบอร์ดบริหารลงมา
อืม
อืม
ใช่ป่ะผู้อำนวยการกีฬาโค้ชมันแนวทางเดียวกันหมดเพราะนั้น
ครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะยึดแนวทางไหนให้มันไปทางเดียวกัน
อืม
แต่เนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ มันบอกไม่ถูกว่า
ว่าใครจะเอายังไงเนี่ยจะเอายังไงเนี่ยเออ
เป็นไงกันแน่ เทนฮากอยากสร้าง ฟุตบอลตัวเองขึ้นมาแต่ว่าการซื้อของแมนยูไนเต็ดมันเหมือนกับ คุณไม่ได้ซื้อนักเตะที่โค้ชต้องการคุณต้องซื้อนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์เข้ามา
อืม
อืม
ไว้ก่อนเพื่อเพราะความเป็นแมนยูไนเต็ดมันต้องซื้อนักเตะใหญ่
ครับ
อ่า
ๆซื้อนักเตะแล้วที่มันแบบ โอ้เรียกว่าเขาเรียกว่าสร้าง
สร้างกระแสได้สร้างแรงกระเพื่อมได้ว่าเนี่ยฉันฟอร์มทีมมันดีนะอย่างนี้อย่างนี้แต่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เทนฮากต้องการ
แรงกระเพื่อมสร้างกระแส ใช่แต่ อันนี้รู้หรือเปล่าเนี่ยเราก็บอกไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเทนฮากอาจจะต้องการก็ได้แต่ว่า
อืม อืม
มันดูสเปซสปะแล้วสุดท้ายมันออกมาทางรูปเกมเนี่ย กี่ปีแล้วเนี่ยที่แมนยูไนเต็ดดูไม่ชัดเจนเลยสักอย่าง ในเรื่อง
เนาะ
โอ้
การเล่น
ก็10 ปีแล้วนะตั้งแต่ท่านเซอร์วางมือเมื่อปี 2013 นะนั่นเป็นครั้งแรกที่นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่แมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
อืม โอ
ก็ไม่น่าเชื่อนะผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผ่านมา10
้
ปีแล้วนะจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกต่อไป
ในยุคเฟอร์กี้เนี่ยด้วยความที่เฟอร์กี้เขาก็
อืม
อยู่กับทีมมา นานใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้ว ในยุคนั้นเนี่ยเสียงการตัดสินใจมันก็ผู้จัดการทีม เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
อืม
ไม่มีใครมาคานได้เฟอร์กี้ก็คือเขาเป็นคนมีอำนาจตัดสินใจทั้งหมด ก็ตรงนี้มันก็มีดีอย่างแย่อย่างคือถ้าคนมีอำนาจตัดสินใจทั้งหมดเขาตัดสินใจ
อืม อำนาจเบ็ดเสร็จมันก็ move ได้ไว
ไม่ดีเนี่ย มันก็ผิดพลาดได้แต่ด้วยความที่เฟอร์กี้เขาอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี
อืม
86 เขารู้ทุกอย่าง แล้วก็เขาพูดอะไรเนี่ยทุกคนฟัง แล้วก็ด้วยความที่แมนยูไนเต็ดเนี่ย สร้างเขาเรียกว่าสร้างความน่าเกรงขามมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ย เขาชนะตั้งแต่ก่อนลงสนามแล้ว
อืม
คือคู่ต่อสู้กำลังรู้ว่ามาเยือนแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันแข้งขามันสั่นละนั่นคือส่วนหนึ่งแต่ว่านั่นแหละหลังจากหมดยุคเฟอร์กี้เนี่ยความชัดเจนตรงนี้มันหายไป
อืม ใจฝ่อแล้วอ่ะ ค่ะ
อืม
อืม
มันแบบมันเหมือนตกเหวลงมานะ
เนาะก็คือถ้าดูในกราฟเนี่ยดิ่งลงดิ่งลงอย่างนี้เลยนะ
คือตอนนี้พูดง่ายว่าคนมาเตะกับแมนยูไนเต็ดเนี่ย
อืม
ทีมเล็กเขาก็ไม่กลัวแล้ว
อืม
อืม
มันไม่เหมือนแต่ก่อนขนาดทีมใหญ่ด้วยกันยังยำเกรงเลยใช่ไหมแต่
คือ
อืม
ตอนนี้
ทีมเล็กกล้าเพรสกล้าเปิดเกมบุกอะตอนเนี้ย นะฮะซึ่งในอดีตมันไม่เคยเกิดขึ้นนะทีมเล็กนี่คือ
เหมือนบุก
อืม
มาตั้งรับอย่างเดียวนะเมื่อก่อนอะ
ใช่เหมือนแบบ เอ้ยไปโอลด์แทรฟฟอร์ดเอ้ยไปสนุกกันดีกว่าพวกเรา
อืม
อย่างเงี้ย
โห
มันเกิดความรู้สึกแบบนี้แล้วไม่มีใครกลัวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็จะแทนที่จะเป็นต่อคู่ต่อสู้ตั้งแต่ก่อนลงสนามเนี่ย
เออ ครับ
ค่ะ
ไปมาตอนนี้กลายเป็นรองคู่ต่อสู้ตั้งแต่ก่อนลงสนามแล้ว
ใช่นะครับแล้วก็ไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่ด้วยนะฮะ
เนาะ
ไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่
แล้วตอนนี้ถามในความเห็นของแฟนบอลหลายๆคนเนี่ยก็มืดแปดด้านนะพี่กุย
อืม ใช่ไหมเออ
จะปลดกุนซือเพื่อเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ดี หรือจะยังคงฝืนใช้เทนฮากต่อ
พี่ว่ามันมี2ส่วนนะแล้ว
ค่ะ
เออ
ก็ส่วนที่ยังสนับสนุนเทนฮากพี่ว่ายังมีเยอะอยู่
อืม
หนึ่งด้วยความที่เทนฮากไม่ใช่คนแรกที่เข้ามาแทนเฟอร์กี้
อืม
เทนฮากเนี่ยวน loop เป็นคนที่เท่าไหร่ละ
ครับ
ตั้งแต่เดวิดมอยตั้งแต่หลุยส์ฟานกาลมาโชเซ่มูรินโญ่
ครับ
อืม
อืม
มาโอเลกุน่าโซชาเนี่ยมันวน loop อย่างนี้ตลอดดีช่วงแรกแล้วก็เดี๋ยวก็กลับไปไม่ดีก็ไล่โค้ชดีกลับมาตั้งใหม่ดีช่วงแรกแล้วพอไม่ดีไล่โค้ช
ครับ
อืม
วนมาอย่างเงี้ยทีมกลับไปเริ่มจากศูนย์เริ่มจากศูนย์เริ่มจากศูนย์ตลอด
ฮะ ใช่
เพราะนั้นเนี่ยเทนฮากคือคนที่ใช่ในสายตาในความคิดของทุกๆคนเลยนะตอน
ค่ะ
อืม
ที่ตั้งเทนฮากอ่ะ
ฮะ
มันคือคนเนี้ยฟุตบอลแบบเทนฮากเนี่ย
อืม
จะเข้ามาทำแมนยูไนเต็ดเนี่ยเพราะนั้นคุณต้องให้เวลาเขา
อืม
อืม
ในตอนนั้นนะแต่เนี่ยพอเวลาผ่านไปถึงจุดนี้ก็
ฮะ
ผลงานไง
ความอดทนบางคนก็อาจจะแบบพอละไม่เห็นอะไร
อืม
อืม
ไม่เห็นอนาคตเลยแต่บางคนก็ยังมองว่าแล้วเอายังไงอ่ะจะวนลูปไปอีกเหรอ
ครับ อืม
ไปอีกก็ต้องหาโค้ชที่
แล้ว
หงอนักเตะหรือยังไง
อืม
แล้ว
หรือยังไง
ไม่แต่คือถ้าดูจากสถิติอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยซีซั่นเนี้ยแพ้ไปแล้ว5จาก10เกมในพรีเมียร์ลีกอ่ะ
อืม
เออ
ก็ผลงานไม่ดีผลงานอันนี้ก็ผลงานชัดเจน
ผลงานไม่ดีอ่ะอืม
ฮะ
แล้วอย่างนี้จะยังไงล่ะเนี่ยเอ็อ
ก นั่นน่ะสิฮะตอนเนี้ยถาม
แต่ถ้าปลดนะ
พี่เหรอถ้าถามพี่นะ ให้โอกาสเทนฮากล้างบางเลย ถ้าถามพี่นะถ้าคุณมั่นใจในฟุตบอลของเทนฮากนะ
ล้าง อืม
ล้างบางแล้วให้นักเตะที่เขาต้องการ
อืม มันต้องใช้เวลานานเท่า
อ่าว่าถามเลยคุณ
ต้องใช้เวลา
ไหร่เหรอพี่
จะเอาเกมอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ก็ต้องใช้เวลาไงแต่ว่า
เออ
อืม
เทนฮากตอนนี้เขาไม่ได้ศูนย์นะ
อืม
อืม
เขาเริ่มเดินมาแล้วนะ
ครับ
ก็อาจจะนับได้แค่5หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณอดทนแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้สึกเบื้องต้นของตัวเองว่าคนนี้ใช่เนี่ย คุณให้อำนาจเขาล้างบางเลยก็คือเขาต้องการอะไรบทนักเขาเห็นว่าคนไหน
ให้สิทธิ์ขาดเลยอ่ะว่าคุณสั่งอะไรเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
แล้วต้องการได้นักเตะคนไหนอ่ะคุณก็ต้องจัดให้เขาเลยนะ
อ
อืม
คือต้องเป็นแบบนี้
ื ม
แต่นั่นแหละก็ไม่รู้ว่า บอร์ดบริหารเขาจะทนแรงกดดันได้ขนาดไหนแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดปลดเทนฮากเดี๋ยวก็วนกลับไปยกเว้นว่าคุณจะได้กุนซือมหัศจรรย์อย่างที่บอก
อืม
เออนะ
อืม
ซีดานมาเผลอๆยังไม่รอดเลยเอาจริงพูดจริง
ฮะ ซีดานคอนเต้นะกุนซือระดับ
สภาพแบบคอนเต้ไม่รอดหรอกเชื่อพี่
หัวกะทิที่ว่างงานตอนนี้
คอนเต้มาแข็งคอนเต้แข็งกว่าเทนฮากอีก
เออนะ
อืม
ทำคือถ้าใช้ไม้แข็งกับนักบอลแมนยูชุดนี้เนี่ยมีสิทธิ์อยู่ได้ไม่นาน
อืม
ก็นักเราก็ไม่รู้นักบอลเขาคุยกันยังไง แต่เนี่ยก็พูดอย่างนี้ก็จะเป็นเหมือนปักปำนักบอลนะบางทีเราก็ต้องให้
อืม
เขาเรียกว่าก็อาจจะต้องฟังความ
ฟังทั้งสองฝ่ายแหละ
สองข้างใช่ไหม
ใช่ อืม
ก็ขนาดต่อหน้าสื่อเทนฮากยังขนาดนี้เลย
ครับ
ในห้องแต่งตัวเทนฮากจะขนาดไหนมันอาจจะหนัก
แต่รู้ว่าดูแล้ว
เออ
มันอาจจะหนักจริงๆก็ได้
แข็งดูแล้วดุดูแล้วแข็งมากอืม
อ่ะคุณหมีเบอร์นาร์ดบอก ลองเอาพี่จอมไปคุมแมนยูดูน่าจะดีขึ้น
พี่จอมบอก เอาเลยตามสบาย เล่นแบบที่เป็นคุณ
เออ
เออ
ก็อาจจะดีก็ได้นะ
เอออาจจะดีก็ได้
อาจจะดีก็ได้
อาจจะดีอาจจะดีอาจจะ
ก็ไม่แน่
อาจจะ
คุยกันเอง
เออ
ดีก็ได้
แล้วรู้เรื่องอะไรอย่างงี้
อาจจะดีก็ได้ ก็นั่นแหละก็
อ่ะมีก็มีหลายคนบอก
อืม
save เทนฮากนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นแฟนบอลของแมนยูหรือว่าทีมอื่น
ใช่ เนี่ยคุณมาคัสบอยบอกว่าสมาธินักเตะไม่ดีเลยอืม
อืม
พี่ว่าความมั่นใจด้วยแหละตอนนี้มันเล่นแล้วมันก็ดูแบบไม่
นะ เนาะ
ไม่มีความมั่นใจในการเล่นเลย
ไม่มีความมั่นใจ
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
คือก็ใครเป็นแฟนแมนยูก็ต้องเชียร์กันต่อนะฮะ
ช่วงนี้ก็ ซดใบบัวบกเยอะ
ตอนนี้เป็นเต็ง2เมื่อวานแพ้
คือ
3-0 นะก็ย้ำอีกครั้งก็คือมิเกลเม
<laughs> ครับ
ๆอืม
ลอนนาที 28
ค่ะ
ฮะ
ลูอิสฮอลนาที 36 นะจบครึ่งแรกก็ 2-0 แล้วอะแล้วก็โจวินล็อกมายิงนาที
อืม
60 แพ้ 3-0 ต่อเนื่องกัน
ค่ะ
สามนัดแล้วนะ
2เกมเลย 3 นัดแล้วเหรอ
เออสองนัดสองนัด
2
สอง
แล้วโทษที
นัดก็มีแมนซิตี้อีก
นัด
เออ
แต่มันแพ้ที่นี่ไง
ใช่ โอ
เออ
ที่โอลด์แทรฟฟ้อร์ดอ่ะ
แพ้คาบ้านเลยจ้ะ
ก็ เทนฮากเขาก็บอกว่าก็ผมรับผิดชอบเอง
อืม
ครับ
ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นเต็ง2ละที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
เต็ง1ก็คือพอลเฮคคิงบอททอมอันนี้ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
ให้คิดว่าทอมนี่คือเต็งหนึ่งทุกครั้งเลยนะยังไม่โดนปลดเก้าอี้ยังคือยังมั่นคงอยู่แล้วเนี่ย
ยังไม่โดนปลด ยังมันคงเผลอๆเทนฮากไปก่อนเนี่ย
<laughs> ใช่
นะ
เออ
ก็เทนฮากเขาปรับลงมาเรื่อยๆนะจาก
อืม
เอา2บาทไปแลก7บาทเนี่ยเหลือเอา8 บาทไปแลก11บาทแล้วนะ
อืม
อืม
คือจ่ายน้อยลงอ่ะ
อืม
พี่ลองไปดูnext manager
ครับ
ค่ะ
แบบว่าของแมนยูไนเต็ดเขาอาจจะมีการคาดการณ์กันแล้วอะไรเงี้ยซีดานเป็นเต็งหนึ่งแต่ว่ามันยังแบบอยู่ใน rate ที่แบบมันยังไกล เอา1 บาทไปแลก4บาทมันถือว่าไม่ใช่ตัวเต็ง
อืม
ครับ
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ซีดานก็คือเบอร์ต้นๆ
ครับ
อืม
แล้วยังมียูเลนนาเกลมันแต่นาเกลมันเขาไปทีมชาติเยอรมันแล้วไง
ไปแค่เยอรมันแล้วอ่ะ
อืม
คงไม่น่ามา
มีแกรแฮมพอตเตอร์อะไรแบบเนี้ย
เออ
นะอันโตนิโอคอนเต้ก็มีซิเมโอเน่ก็มีเนี่ยพวกนี้ก็ยอดกุนซือทั้งนั้น
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าปลดมันจะมีเรื่องของค่าชดเชยใช่ไหม
15 ล้านปอนด์
15 ล้านปอนด์
แพงไหมอ่ะโอ้สำหรับแมนยูไนเต็ด
658 ล้านบาท
อืม
เบา
ก็เอาไหมล่ะก็
คือ จริงๆค่าชดเชยมันไม่ใช่ปัญหานะพี่กุยแต่ปัญหา
ไม่ใช่
ๆอืม
คือจะหาใครมาแทนนี่แหละ
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละมันก็เป็นการ
อืม
หมุนเสียเวลาไปอีก
และอย่างยอดกุนซืออย่างซีดานเนี่ยนะถามว่าเขาจะมารับเผือกร้อนกับการคุมแมนยูไหม
อืม
ไม่แน่เขาอาจจะแบบรู้สึกว่างานนี้ท้าทายก็ได้ <laughs> แล้วก็
<laughs> เออ
แมนยูไนเต็ดเนี่ยหลังจากหมดยุคของเฟอร์กูสันเนี่ยต้องจ่ายค่าชดเชยโค้ชทุกคนเลยนะ
นะ ครับ
เพราะว่าปลดออกจากตำแหน่งหมดเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
เดวิดมอยส์ก็ต้องจ่ายเขา7ล้าน
อืม
อืม
หลุยส์ฟานกาวก็จ่ายอีก8ล้าน4มูรินโญ่นี่จ่าย15ล้านเลย
อืม
นะครับ
ก็ถ้ามีเอริกเทนฮากก็จะเท่ากับคนนี้แหละมูรินโญ่เนี่ยแหละอืม
ใช่ใช่ มูรินโญ่นี่ค่าจ้างเขาแพงแล้วก็โซชาก็จ่าย7ล้าน5คือพูด
ครับ
โอ้
ง่ายไม่มีใครอยู่ครบสัญญาเลยอ่ะ
อืม
อืม
จริงๆจริงๆกุนซือที่ผ่านมามีระดับยอดกุนซืออย่างหลุยส์ฟานกาลอย่างมูรินโญ่นะก็เอาไม่อยู่
อืม
พี่ว่านะคำพูดของมูรินโญ่
บางทีมันอาจจะเป็นจริงนะ
มันบอก บอกชัดเจนนะ
คือเขาพูดในตอนนั้นอะตอนที่ออกจากแมนยูไปหมาดๆอะหลายคนอาจจะไม่สนใจมากนัก
ค่ะ
ใช่
อาจจะมองว่าเขาให้ร้ายนักเตะเขาให้ร้ายสโมสรหรือเปล่าแต่ตอนนี้หลายๆคนอะเริ่มกลับ
อ่า
คิดแล้ว
ไปคิดถึงความพูดของมูรินโญ่รวมไปถึงคำพูดของหลายๆคนด้วย
ใช่
ของราฟ รังนิกด้วยที่คุมแมนยูช่วงสั้นๆอืม
ใช่ใช่มูรินโญ่เคยพูดว่าการพาทีมได้แชมป์ยูฟ่าคัพอ่ะ คือความสำเร็จสูงสุดในชีวิตผู้จัดการทีมของเขาแล้วนะทั้งที่เขาได้แชมป์ยุโรปแชมป์อะไรมาอุตลุดเลยนะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าพาแมนยูไนเต็ดได้แชมป์ถ้วยรองของยุโรปเนี่ย
อืม
คือความสำเร็จสูงสุดของเขาแล้วแปลว่าการทำทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ย มันยากจริงๆมันต้องมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายเลยอ่ะ
อืม
แล้วเขายังเข็นทีมชุดนี้ ไปเป็นรองแชมป์ลีกด้วยนะได้แชมป์เหมือนจะเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะ
รองแชมป์ใช่
แล้วก็ได้แชมป์
อืม
ยูโรป้าลีกอ่ะ
อืม
ก็คือยูฟ่าคัพนั่นแหละแปลว่ามันต้อง
มันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรขึ้นใต้น้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาเก่งจริงที่พาชุดนี้ไปได้แชมป์ยูโรป้าลีกได้เขาสุดยอดละ
โอ้โห
ก็
อืม
มันก็บอกเลยชัดเจนนะ
ใช่
อ่ะก็
เออ
ส่วนเอ็ดดี้ฮาวเขาก็ยินดีเพราะว่าเขาเหมือนล้างตาได้สำเร็จ
สู้ต่อไปแล้วกันอืม ค่ะอืม
นะครับ โอ้ยเฉพาะเรื่องแมนยูไนเต็ดทีมเดียวจะครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้โหนะมันค้างอยู่ในอารมณ์ใช่ไหมอืม
ครับ เออ เพราะ ใช่นะครับวันนี้คนก็มาดูเยอะด้วยนะน่าจะแฟนแมนยูก็คงไม่น้อยแหละนะฮะคงอยากจะระบายอารมณ์นะฮะก็เลยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมบอกปลุกปีศาจต้องใช้เวลา30ปีบวกบวก
ลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ 30 ปีนะ
เออ
อืม
แต่ตอนคล็อปมาคือทุกอย่างมันโป๊ะเชะหมดเลยอ่ะก็คือ
โอ้ อืมจังหวะดี
แนวทางของสโมสรด้วยเพราะลิเวอร์พูลก็ใช้เงินแบบหนึ่งแล้วคล็อปมันชอบแบบนี้ด้วยสไตล์นี้
อืม อืม
คล็อปไม่ชอบซื้อซูเปอร์สตาร์อาจจะคุมยากหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ อ่ะเป็นกำลังใจให้นะอันนี้
สู้ๆนะ
จริงๆลิเวอร์พูลเนี่ย
เออ
สู้กับใครก็ไม่สนุกเท่าแมนยูไนเต็ด
ครับ
ใช่
แล้วก็เอเวอร์ตันอีกทีหนึ่งในความรู้สึกพี่อาจจะรุ่นเก่าที่แบบอินกับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้
ครับ
อืม
แต่ว่าการขับเคี่ยวกับแมนยูไนเต็ดมันก็เป็นแดงเดือดอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสู้กันสนุก
อืม สมน้ำสมเนื้อมันจะแบบ
มันก็สนุก
เนาะมัน
แต่จริงๆชนะบ่อยๆก็สนุกเหมือนกันนะคือเจอแล้วชนะ
อืม
เราก็สนุกของเรา
มันก็แน่นอนแหละเออ
ไม่ก็ สู้กันแบบสมน้ำสมเนื้อแต่ลิเวอร์พูลชนะ
แต่ ใช่ไหม
อืม
อ่ะต่อมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไปข่าวอื่นดีกว่า เชียร์แมนยูช่วงนี้คือเหนื่อยทุกแมตช์ไม่มีแมตช์ไหนที่ผมไม่เหนื่อยนะ
ทำไม
เดี๋ยว
หนูรู้สึกว่าแบบว่าเออ
พูดตรงๆนะตั้งแต่เริ่มฤดูกาลใหม่มาเนี่ย
นี่พี่บอกเลยเกมต่อไปเจอ
เออ
โดนลุมนะ
ฟูแล่มใช่ไหม
เออ
อืม
แล้วไปเยือนด้วย
ใช่
พี่บอกเลยว่าอันตราย
ไปเยือนโคเปนเฮเกน อืม
ใช่ไหม
อันตราย
ไปเยือนฟูลแลมไปเยือนโคเปนเฮเกนไอ้สองแมตช์เนี้ยไม่รู้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง
เผลอๆเทนฮากอาจจะ
อืม
อืม
ไม่อยู่มาสิ
ใช่นะฮะไปเยือนฟูลแลมแพ้มาแล้วไปเยือนโคเปนเฮเกนแล้วก็ดันแพ้มาแล้วโอกาสเข้ารอบบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันมีน้อยลงเนี่ยโอ้โห
นะ
อืม
อ่ะก็
ยุ่งเลยทีนี้
ยุ่งยุ่ง
เป็นกำลังใจให้นะครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา